ได้ติดตามข่าวคุณนายแอนทองประสมกันบ้างไหมฮะ
คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาเยอะมากบอกว่าพี่มดดำเล่าข่าวพี่แอนหน่อยรอติดตามอยู่
เสาร์อาทิตย์เนี่ย
จริงข่าวพี่แอนเนี่ยคือทุกคนงง
อืม
อืม
เพราะปกติคุณนายแอนเนี่ยจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะละเอียด
เออเขาเป็นคน
ค่ะ เป๊ะใช่ไหม
ละเอียดมากเป๊ะมากนะพี่แอนอะ
แอนทองประสมเป็นผู้หญิงที่ละเอียดื
อ ม
จนวันหนึ่งปุ๊บเมื่อวันอาทิตย์หรือเปล่าวันเสาร์หรือวันอาทิตย์
รู้สึกจะวัน
วันเสาร์
วันเสาร์แล้วนะคะ
ก็เป็นข่าวว่านางโดนแบบว่าขึ้นบ้านของหายไปกว่ายี่สิบล้าน
เออ
ตอนแรกบอกสิบล้านก่อน
ค่ะ
ก็เป็นพวกต่มหูเพชรพวกเครื่องเพชรเป็นนาฬิกาล้อมเพชรเป็นเงินสดอยู่ล้านกว่าบาท
อืม
อืม
ค่ะ
ซึ่งนางก็เหมือนแบบเป็นของที่นางเก็บไว้ในบ้านของนางอ่ะ จนวันหนึ่งปุ๊บ ทุกคนก็เอ้า ทำไมอะไรเกิดขึ้นเมื่อวันจริงๆนางก็งงอ่ะว่าของหายไปได้ไง อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันอยู่ในคอนโดมิเนียม
อืม
คอนโดนางเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งเป็นคอนโด
ใจกลางทองหล่อเลยอ่ะ
security ที่ค่อนข้างใจกลางทองหล่อ
อืม
แล้วก็ขึ้นไปไม่ได้ง่ายๆมันจะหายไปได้ยังไง ของเนี่ยหายตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะฮะ
โอ้โห
ยี่สิบเอ็ดแต่ตำรวจเนี่ยจับกุมผู้ลงมือได้วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมคือนางก็ไม่ได้ให้เป็นข่าวอะไรเลย นะคือเขาก็แล้วอย่างนี้แอร์เขาบอกว่าแอร์คุณนายแอนเขาบอกว่า อยู่ในช่วงที่ติดตามเอาของคืนนางก็เลยอยู่เงียบๆก่อนทรัพย์สินที่ถูกขโมยไปอ่ะคือเป็นไปตามที่ข่าวเลยเกือบสิบล้าน
อืม
นะเกินสิบล้านคือ19ล้านตอนนี้ทราบว่าอยู่ที่ไหนแล้วอยู่ที่โรงรับจำนำไหนแล้วตามเจอครบแล้วแต่ยังไม่ได้รับของก็คือตอนนี้เราไปดูจำนวนของที่นางโดนขโมยมีสร้อยต่มหูเพชรแล้วเขาเอาไปขายอยู่ห้าแสนหกแสนอยากไปให้ฟังเสียงคุณนายแอนก่อนดีกว่า
อืม
เกิดขึ้นครั้งนี้เราก็เห็นกันตรงนี้แหละนะคะแต่ก่อนหน้านี้มันมีรายละเอียดอะไรที่ เราก็ได้ได้ได้ดูแลกันมาประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยมันถามว่ามันก็มีอะไรที่เรารู้สึกว่าเออ ก็ต้องคอยเตือนเขาบ้างอะไรเงี้ยมีบ้างอะไรเงี้ยเหมือนเราเป็นเจ้านายเขาเราเป็นพี่เขาเราก็แค่ แค่พยายามช่วยดูแลเขาไม่ให้เขาทำอะไรที่ไม่ถูกต้องหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ก็ยังไม่เห็นอะไรแต่จนมารอบเนี้ยมันมันเห็นมันมันมันเบอร์ใหญ่มากมันแบบ เป็นเซตใหญ่แบบโตมันก็เลยค่อนข้างที่จะก็ช็อกเราเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
อยู่ด้วยกันมานานไหมฮะ
สิบ สิบปีค่ะก็ทำละครกับแอนมาหลายเรื่องอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าพี่แอนก็ทราบว่าเขาติดการพนันใช่ไหมครับผม
คือ ก็ก็ก็รู้มานิดหน่อยแต่ว่าเวลาตรงนั้นน่ะในฐานะเราเป็นเจ้านายอ่ะจะไม่ค่อยมีใครเล่าอะไรให้เราฟังหรอกมันก็รู้แบบแผ่วๆบ้างเลยจากคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่า
ได้ยินมาบ้าง
ก็มีแบบรู้แบบโอเคเตือนเขาไปบ้างมันก็มีมีมีแบบแว่วๆมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้ดูเป็นแบบ ใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเรามารู้ตรงเนี้ยถึงรู้ว่าโอ้โหมันเบอร์ใหญ่แค่นั้นเอง
คือเอาง่ายๆเป็นคนใกล้ตัวสุดๆและปัญหาเนี่ยก็เกิดจากการพนันออนไลน์
อืม อื
เงินสดเนี่ยหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นบาท
ม ค่ะอุ้ย
แหวนเพชรทรงกลมเนี่ยสองล้านบาทนะฮะ
อุ้ย
ต่างหูเพชรทรงกลมเนี่ยล้านเก้า
ว้าย
แล้วก็มีต่างต่างหูเพชรทรงกลมอีกอันหนึ่งห้าล้านรู้สึกจะไปขายอยู่ห้าแสนหกแสน
โอ้ โอ้
ใช่
แล้วต้มหูเพชรอีกอันหนึ่งของนางกับแปดล้าน
แปดล้าน โอ้ย
ยังไม่หมดแม่มีอีก
ฮะ
ยังมีอีกค่ะ
ดูดิ
เพชรล้วนเอางี้ดีกว่าตามด้วยทอง
พวกนางชอบซื้อเพชรซื้อทองตั้งแต่เด็กๆแล้วพวกคุณนายแอนหนึ่งคุณนายนัทหนึ่งอ่ะเวลาทำงานได้สมัยเด็กๆนางก็จะซื้อทอง
อืมก็เก็บ ใช่ไหมคะ
อย่างคุณนายนัทมีเลยจะเก็บทอง
อ
โอ้
อะไรอย่างเงี้ย
สิบเก้า
ืม
อันนี้ด้วยความที่แบบ
สิบเก้าล้านสองแสนแปดหมื่นแม่
แปดหมื่นคือพอพี่แอนเขาจะใส่เครื่องประดับอะค่ะพอเปิดเข้าไปเสร็จอ้าว เอ้ยมันหายไปพอเช็คปุ๊บอ้าวอันนั้นหายอันนี้หายอันนั้นหายก็เลยแบบ
หาย
ก็เลยตะ
ต้องตามเลยอย่างเงี้ยว่ามันหายไปไหน
ไม่รู้
แล้วเป็นคนใกล้ตัวอย่างที่นางพูดอะว่า
เรียกว่า อ่า
ทำงานกับนางมาเป็นสิบสิบปีนะ
ไม่เพราะเก็บไว้ในเซฟด้วยถูกปะคะ
แล้วคอนโด
คือที่คอนโดจริงๆ
มันไม่ใช่บ้านเดี่ยวด้วย
จริงๆพี่แอนเขาเขาบอกแล้วว่ามีคนที่รู้รหัสที่เข้าคอนโดเขาได้มีแค่ห้าคนเท่านั้นเอง
อ่า
อื ม
ก็ก็สืบไม่ยาก
อ่า
ใช่แล้วเขาก็เลยตัดประเด็นไปว่ามีใครบ้างอย่างเงี้ย
เอาพี่เมย์แล้วแล้วแล้วพอ ในตู้เซฟก็ต้องมีรหัสอีกแสดงว่าเขาต้องเป็นคนใกล้ชิดมาก
ต้องไว้ใจมากๆเลยเพราะพี่แอนเขาถึงบอกว่าทำงานด้วยกันมาทำละครด้วยกันมาอยู่กันมาเป็นสิบปีเนี่ย
อืม อืม
โอ้แม่
อืม
เห็นพี่แอนบอกว่าจริงๆอ่ะรหัสเซฟคอนโดอ่ะมีคนมีรหัสเข้าแต่ว่ารหัสเซฟอ่ะพี่แอนรู้คนเดียว
ก็นั่นแหละเพราะว่า จำได้ตอนที่เขาเคยไปออกรายการสามแซ่บเขาเป็นคนเป๊ะมากนะแบบ
ก็นั่นแหละคือ
อืม
นางเป็นคนละเอียด
ใช่
อืม
นางเป็นคนละเอียดสุดๆคุณนายแอนอ่ะคือถ้าสมมติวันนั้นนางไม่ได้ไปงาน
ก็ยังไม่รู้เนาะ
ไม่รู้ว่าของหายนะ
ใช่
เออ
เพราะคนเราไม่ได้จะเปิดเซฟมาทุกวันนะถามตัวเองว่าตัวเองเปิดเซฟครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
จริง อืม
ไม่ถามตัวเองเถอะ ไม่ถามคนอื่นไม่ถามตัวเองก่อน
ของฉันเพิ่งเปิดเมื่อเช้านี้ก็
เปิดเช็คทุกวัน
เออเมื่อเช้านี้ฉันแบบว่าข่าวคุณนายแอนปุ๊บฉันก็เลยเปิด
อ๋อ
เช็คเลยใช่ไหม
จริงแล้วฉันก็เลยบอกว่าโทรหาพ่อพ่อจริงๆข่าวคุณนายแอนปุ๊บฉันก็เลย
เออ
สุชาติมาเอาเออเออเอาเอาแหวนไปบ้างนะอะไรเงี้ยคือแบ่งไปบ้านพ่อบ้างเนี่ยคือกลัว
<laughs> อืมเปลี่ยนรหัสอะไรอย่างงี้ไหม
เพราะตัว
อืม
ก็คุณนายถ้าสมมติคุณนายแอนยังโดนได้อะทุกคนโดนได้หมดเพราะคุณนายแอนเป็นคนที่แบบละเอียดและจำทุกอย่างแม่นหมด
อืม อ่
อืม
คือถ้าสมมติวันนั้นน่ะ
า
แล้วฉันคิดว่าเซฟทุกคนก็ต้องไว้ในห้องนอนอ่ะ
อ่าใช่ก็ต้องใกล้ตัว
แล้วคุณนายแอนเป็นคนที่แบบว่าหวงความเป็นส่วนตัวของนางที่สุดนะแอนจี้เนาะ
ใช
อื่ ม
ขนาดห้องนางยังเก็บเองเลยแล้วใครจะเข้าบ้านนางได้เอาง่ายๆ
เออ
คือ ไปงานปุ๊บนางก็จะเอาเครื่องเพชรเครื่องพลอยของนางมาใส่เนี่ยแหละอ้าวหายไป
อืม
หายไปปุ๊บก็เลยไปแจ้งความขอให้นิติบุคคลตอนนั้นน่ะดูกล้องวงจรปิดของนางก่อน
อืม
ตำรวจก็รับเรื่องไว้แอนก็บอกว่าขอดูก่อนว่าตอนนี้ก็เป็นเราเราก็ช็อกถูกต้องไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างเมื่อได้ภาพจากกล้องวงจรปิดก็ตีกรอบให้แคบลงเห็นได้เลยว่าใครเข้าใครออกห้องเราบ้างแล้วก็เอาคนที่เข้าออกห้องเราทั้งหมดเชิญตัวทั้งหมดมาหมดเลยแล้วก็ให้ปากคำตำรวจแจ้งว่ามีคนรับสารภาพแล้ว
ค่ะ อืม
ซึ่งวันนั้นน่ะคุณนายแอนก็ถ่ายละครอยู่
ค่ะ
เราจึงทราบว่าเป็นผู้ช่วยที่อยู่กันมาเป็นสิบปีทำละครมาด้วยกัน
อ่า
นะฮะ
เอ๊ะแล้วไงคุณแม่เขาเขาเอาไปแบบไปที่เดียวหรือไม่หรือว่าเอาไปจำนำหลาย
เขาบอกตอนนี้รู้หมดแล้วตอนนี้ก็เอาง่ายๆเว้นอย่างเดียวที่ไม่ได้คืนคือเงินสด
อ่า
คือนางเอาไปขายเป็นหลักแสน
เป็นจำนำฮะ
เช่นแปดล้านนางเอามาห้าแสนกว่า
เขาเอาไปจำนำ
คือใคร ใคร
ไม่แต่คนตอนซื้อเขาไม่ตกใจว่าแบบอุ้ยคุณแต่เขาได้กระจายขายเนาะ
อืม
เห็นบอกว่าหลายที่กระจายกระจายไปจำนำหลายที่
เพราะว่า เพราะว่าแต่ละแต่ละอันก็แปดล้านว่ามันมันไม่ได้แบบเอาตรงคนเดียวถือเพชรอะไรเงี้ยแปดล้านก็ไม่ใช่คนธรรมดานะ
วันนี้ตำรวจเขาก็เลยพูดไงผู้คือผู้กำกับสน.ทองหล่อบอกเขาติดตามทรัพย์สินคืนให้แก่คุณนายแอนเนี่ย
ถูกไหมพี่เมย์
คราวนี้คุณนายแอนจะได้ของคืนหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของเราด้วยนะ
อืม
มันจะมีสองแนวทาง
ค่ะ
หนึ่งคือเราจะต้องเอาเงินเรานั่นแหละไปไถ่ถอนเอง
ไปไทย
พออยู่ในโรงรับจำนำ
มันอยู่ในโรงรับจำนำ
อืม
นะฮะ ไปเอาไถ่ถอนเองจากโรงรับจำนำหรือสถานที่ต่างๆตามมูลค่าที่ผู้ต้องหาเนี่ยนำทรัพย์สินไปจำนำมาไว้
ไปจำนำ
สองไอ้กรณีที่โรงรับจำนำเนี่ยไม่ยินยอมให้คืนทรัพย์สินเนี่ยพนักงานสอบสวนก็จะดำเนินคดีในข้อหารับของโจร
ของโจร
อืม
รับของโจรแล้วก็ต้องไปสู้กันในศาลซึ่งมันก็จะยืดยาวกันไปอีก
อืม
ซึ่งโรงรับจำนำเนี่ยเขามีกฎหมายคุ้มครองในเรื่องของการรับจำนำอยู่แล้ว
อ่า
ถูกต้องไหมตอนนี้มีโรงรับจำนำบางแห่งยินยอมคืนทรัพย์สินให้แล้วแล้วก็ไปฟ้องร้องทางแพ่งกับผู้ต้องหาเองในขณะที่โรงรับจำนำบางแห่งก็ยังไม่ได้ข้อยุติ
ค่ะ อืม อืม
โอ้
อืม
คือมินว่าโรงรับจำนำเองเขาก็เขาก็ไม่มั่นใจใช่เพราะเขาให้เงินไปแล้วเขาก็ถ้าดูจากทรงของผู้ต้องหาเขาก็คงคิดว่าต่อให้ไปฟ้องจากผู้ต้องหาเขาอาจจะไม่ได้เขาก็เลยเหมือนยังหาข้อยุติไม่ได้หรือเปล่า
เขาก็ขาดทุนนะตัวเอง นะ
อืม
ซึ่งตอนนี้หลังจากนั้นปุ๊บเขาถามว่าคุณนายแอนจะได้คืนทั้งหมดหรือเปล่าบางอันยอมแล้วแล้วเดี๋ยวไปเอาเอาไปเอาความกับผู้ต้องหาแต่บางคนบอกยัง ต้องขออายัดก่อนตำรวจเขาจะขอไปอายัดไว้ก่อนแล้วก็ไปดูซิว่าใครเป็นเจ้าของตัวจริง
อืม
สมมติคุณแม่ทำคิดคิดเล่นๆสมมติว่าไปจำนำถูกไหมคะคนที่ไปจำนำได้เงินมาละเอาไปใช้หนี้พนันออนไลน์แล้วพอความแตกอย่างเงี้ยไปเอาเงินจากใครแม่
ก็นี่โรงรับจำนำคุณนายแอนก็ต้องเอาเงินไปไถ่เขานั่นแหละ
ไม่แต่แต่หมายความว่าสมมติสมมตินะคะสมมติคนที่ที่เอาเงินไปจ่าย
อืม
หนี้พนันออนไลน์อ่ะ
คุกไงลูก
อืม ติดคุกไง
ก็แต่ว่าเรา
ถ้าไม่มีเงินจ่ายคืนก็คือติดคุก
ก็คือเอาจริงป่ะความจริงมันคือมันศูนย์ไปแล้วแหละ
อืมแต่ว่า
อืม
ต้องทำใจคือมันศูนย์
ถ้าถ้า ถ้าสืบทรัพย์ของผู้ต้องหาเจอว่าเขามีทรัพย์สินอะไรยังไงบ้างสมมติทำงานมีเงินเดือนอะไรเงี้ยก็อาจจะศาลอาจจะสั่งเอาหักจากเงินเดือนบ้างหรือว่าเอาทรัพย์สินที่คุณมีในชื่อคุณครอบครองอะไรอย่างเงี้ยถ้าไปเขาไปตรวจเจออะ
อืม
ก็ต้องเอาของเหล่านั้นอ่ะอาจจะไปขายแล้วก็เอามาชดเชยให้กับผู้เสียหาย
อันนี้มันคือในเขาถึงไปเข้าคุกกันไงแองจี้เพราะเขาต้องไปสู้กันอีกถามว่าบางคนเอาไปแล้วใครก็จะคืนน่ะ
อืม
อืม
อ่ะ
ก็ใช้หมดแล้วอ่ะ
คิดไม่ออกบอกว่าแชร์ต่างๆเนี่ย
อืม
ที่เสียกันคนละสิบยี่สิบล้าน
แต่แชร์ไงแต่ถามว่าแต่เงินของพี่แอนนี่มาโดนขโมยไปงานถูกไหมคะมันก็มีมันมีเจ้าของไงมันไม่ใช่แบบเอาเงินไปรวมกันแล้วโดนปุ๊บไปไงแม่
แต่ก็คือโรงรับจำนำก็มีกฎหมายของเขาคุ้มครองอยู่
ใช
อืม่
คุณนายแอนมีสองช้อยหนึ่งฟ้องร้อง
ใช่ อืม
ฟ้องร้อง
สองยอมเงินตัวเองมาถ่ายอีกรอบนึง
สองก็ต้องเอาเงินไปไถ่เท่ากับจำนวนที่เขาเอาไปจำนำเอาไว้
เอาของออกมาใช่
อืมสามแสนห้าแสน
บวกดอกเบี้ยด้วยหรือเปล่า
ดอกเบี้ยคงไม่มี
คงเจรจากันได้อืม
แต่ก็เพราะโรงรับจำนำเขาถามจริงก็ไม่ได้ผิดเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าโจรหรือไม่โจรถูกต้องไหมล่ะ
ใช่ ใช่ หน้าที่เขาก็คือรับจำนำ
แต่ถ้าไม่คืนให้อะแสดงว่ารับของโจรอันนั้นก็จะโดนข้อหาถูกไหม
ใช่
อู้
ใช่
อืม
นั่นแหละเนาะพักกันสักครู่
อ่ะ
พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกแรงเนาะตอนนี้เนาะ
จริงค่ะ
มีเหตุ
เนาะสงสารถ้าคุณนายแอนโดนได้นี่คือแบบทุกคนโดนได้หมดเลยอะ
อืม
อืม
เพราะคุณนายแอนเป็นคนละเอียด นางเป็นคนละเอียดแบบว่าจริงๆแล้ว
โอ้เข้าใจได้เลยอันเนี้ย
แล้วในที่สุดนางก็ต้องไปซื้อคืนเนาะเนาะ
เนอะอาจจะ
ยังไม่รู้ว่าพี่แอนจะสรุปเป็นแบบไหนก็ต้องรอดู
ยังไม่รู้ต้องให้ตำรวจจัดการด้วยเนาะ
ฮะ
อืม
อืม